สำหรับชาวราศีเมษนะครับอ่าทำบุญนะอะไรดีนะครับในเดือนพฤศจิกาหกเจ็ดนี้นะครับแหมขึ้นมาเป็นไพ่ประมาณนี้เขาบอกแหมคุณเองเนี่ยควรจะทำบุญในเรื่องของที่ดินวัดนะครับอ่าที่ดินวัดเนี่ยบางทีเขาก็เอ่อแล้วแต่จิตศรัทธาอ่าจิตศรัทธาคุณเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่ามันก็มีนะแต่ละวัดแหมก็เรียกแหมเขียนให้เป็นชนงโฉนดหรือบางทีหย่อนลงไปในตู้นะครับนะบางทีวัดก็เอาไปซื้อที่ดินเพิ่มนะเอาไปเอ่อช่วยเหลือคนเอาว่ากันไปนะครับอ่าถัดมาเขาบอกว่าอะไรนะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้เขาบอกว่าพวกมูลนิธิสภากาชาดไทยนะครับหรือว่าพวกมูลนิธิที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะอันนี้ก็เหมาะอยู่เหมือนกันนะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าสำหรับคนที่ชอบนะเขาเรียกเทวสถานนะอาจจะเป็นโรงเจหรือแม้แต่วัดแขกนะแหมมันก็มีอยู่ทั่วทั่วไปนะครับคุณเองก็อาจจะเข้าไปนะสนับสนุนนะบางคนก็ไปซื้อวัตถุมงคลนะเช่าบูชามาเขาก็เอาเงินไปบูรณะนะจะเป็นในเรื่องของเอ่อ วัดแขกนะหรือว่าเป็นพวกโรงเจนะครับนะหรือว่าเป็นพวกเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับแบบนะศาสนสถานนะครับนะเทวสถานนะเหมาะนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับ